ว้าว โทรศัพท์ เอา โอ้เจอแล้ว <laughs> โอ้ตายแล้ว สวัสดีครับผมกินเที่ยวหาเฮียบาย joe channel ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมโอ้โหเราจะได้มาแซ่บๆกับเมนู นี่เลย หมูสามชั้นทอดสามรส เมื่อกี้เอาหมูลงไปลาบจะหล่มซ้ำโอเคไปเมนูกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับผมนานละตั้งแต่ต้นคลิปที่โจนำเสนอไปคือวันนี้เราจะมาทำเมนู หมูทอดกรอบสามรส ตอนนี้ต้องเอาหมูลงไปต้มให้มันสุกระดับหนึ่งครับผมแล้วก็สิไปทำการ ผึ่งแดดให้มันหมาดนิดนึงค่อยทำการทอดนะครับผมแล้วก็ทำน้ำจิ้มสามรสราดเข้าไปเลยครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะออกมาแซ่บบ่ตอนนี้ก็ขออนุญาตต้มหมูให้มันสุกก่อนครับ เบิ่งหมูของเขาครับผมนี่ น้ำใกล้สีแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโจทำการ พลิกกลับด้าน หนังมันลงอีกหน่อยนึง นี่ช่วงนี้สุกแล้ว โอเคเหลือต้มส่วนหนังมันอีกนิดเดียวครับผม เรามาดูหมูที่เราต้มกันครับว่ามันจะสุกยังเพราะว่าหนังมันเหมือนจะติดกระทะหน่อยนึงครับ นี่หนังหมูของเรา ดูฟังนี่แน่ ไอ้เดี๋ยวเอาหมูของเขาออกมาพึ่งเลย เสียบยกออกมาเลยครับ เดี๋ยวออกมาพึ่งกันครับ โอเคทำการพึ่งไปเลย หมูที่โจพึ่งแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเราจะมาทำการทอดนะทุกคนต่อมาเราก็จะทำการเทน้ำมันลงไปเลยครับ น้ำมันลงไปทอด ใส่น้ำมันไม่ต้องหลายครับ หมูกรอบได้ที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนนี่เหลืองสวยแล้ว เดี๋ยวทำการเอาออกมาพักไว้เลยครับ นี่ มาพักไว้ในกระมังเขาเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาผัดน้ำจิ้มสามรสกันนะครับทุกคน ไอ้โจจะเอาพริกแกงลงไปผัดกับน้ำมันก่อนครับ หลังจากนั้นไอ้โจใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยครับ นี่น้ำตาลปี๊บลงไปละลาย โอเค น้ำตาลปี๊บละลายเป็นที่เรียบร้อย หอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่นี่ครับ แป้งข้าวโพดละลายน้ำใส่เข้าไปเลย เพื่อที่เพิ่มความเข้มข้น แล้วก็จะเพิ่มน้ำปลาเข้าไปนิดนึงครับผม เราก็จะปรุงรสเลยครับโดยการเติมน้ำปลาเข้าไปครับผมน้ำปลาเติมไป2 ทัพพี ความเปรี้ยวเอาจากน้ำมะขามครับผม เทเข้าไปเลย2 ทัพพีครึ่ง เห็นบ่ ก็เริ่มเข้มข้นมาแล้วครับ นี่ พอน้ำสามรสเท่าละลายเข้ากันแล้วเป็นที่เรียบร้อยเราทำการชิมรสครับผม ขออนุญาตชิมรสครับผมนี่ความเข้มข้นสุดยอด ชิมรส ออกเปรี้ยวๆหวานๆ แล้วก็จะมีความเค็มนิดๆโอเค รสชาตินี้แจ๋วครับเจ๋งเลย ต่อมาเราก็จะเอาหมูสามชั้นของเราที่ทอดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ครับลงไปคลุกเลยครับผมนี่ตามสูตรสไตล์ joe channel เลยนะครับ ราดเข้าไปที่นี่ สูตรนี้รับรองเด็ด ผู้ใดสนใจก็เพจกินตามเลยครับ เมนูกินได้ครับผม ราดเข้าไปครับ เสร็จจากนี้โจจะไปเสิร์ฟใส่ถาดเลยเด้อทุกคนเดี๋ยวไปรอแซบรอกินนำกันแซ่บๆเลยเด้อครับ ทำการยกออกเลยทุกคนนี่ สุดยอดเลยนะความเหนียวหนึบนี่ ได้การเลยนะ วางลงไปเลยครับ ชิ้นหมูของเราราดไปเลยครับทุกๆคน นี่แหละความแซ่บจะอยู่ตรงนี้ละ ว้าวสุดยอด และนี่ก็จะเป็นเมนูหมูทอดกรอบ3รสสุดแซ่บกับไอ joe channel ครับผมไปเสิร์ฟขึ้นโต๊ะ สำหรับเมนูเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วครับผมหมูทอดกรอบ3รสสุดยอดกับไอ joe channel นะครับทุกคนที่มีก็ขอกับปลากระเตียวมาเสิร์ฟมาแซ่บกับไอโจเลยเด้อมาครับมาแซ่บๆกันครับขออนุญาตลุยแล้วครับ มือนี้ขออนุญาตเปิดมือเด้อทุกๆคนเอ้ยดูชิ้นหมูของเราชิ้นบักยังไงครับผม คุณนะ เบิ่งความแซ่บของเขาก่อนแบบมันแซ่บสุดยอดจริงๆนะสีสันนะ นี่เรามากินน้ำกันครับผมหากระเพาะปลามาเลยพี่น้องทุกๆคนเลย ขออนุญาตลุย ทางตรงเลยทีนี้ จัดคำโอโอไปเลยนะทุกคนนะ ไปเข้าปากมาครับ หอม กรอบ แต่ว่ามันหลายครับ ลุยเห็นเลย จบที่อิ่มไปทานยาวๆเลยทีนี้ เปรี้ยวจี๊ดๆนิดๆ หมับเขาให้เลยครับทุกคน กินลักษณะนี้มันจะเยอะมากเลยครับ เนื้อ กรุบ ดูนิ้ว เสียมันมาเนาะ นี่คลุกเคล้าเลยให้มันถึงแบบ ถึงกับน้ำราดห่อ นี่ ไปลุยทุกคน ได้จังปุ๊ สุดยอด เลอะท่วมปากท่วมคางไปหมดแล้ว สุดกันเลย กัดมาบรส น้ำมันสีน้ำจิ้มหยาบเสย เดี๋ยวเลงเข้าไปครับ กัดมับ ปากเลอะ โอเคสำหรับมื้อนี้ครับผมแซ่บไปด้วยกันกับ joe channel ยังไงก็คอมเมนต์แนะนำเมนูใต้คลิปของผมแล้วกันแนะนำสิ่งดีๆกับไอ้โจได้เลยครับคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับสำหรับมื้อนี้ก็เพิ่งไปขายไก่ย่างกลับมาผมก็มาเฮ็ดคลิปให้ทุกคน ทุกคนท่านผู้ชมทุกคนมารับชมเลยนะครับผมขอบคุณทุกแรงใจครับผมสวัสดีครับ